องสาม อ่าต่อไปมิออนนะครับมิออนหนึ่งสองสาม อ่าไปพี่จูพี่จู อ่ะมาแท็บครับมาแท็บแท็บแท็บ อ่ะพี่ไนท์ครับพี่ไนท์หนึ่งสองสาม
อุ้ยอินมากอันนี้คืออินกับเพลง
พี่เจษพี่เจษ
รอแล้วคนนั้นรอแล้ว
หนึ่งสองสาม เอ้ย
ถ้าเมื่อกี้ความนะ
เมื่อกี้ซีนบึ้มเลยเมื่อกี้โทษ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 
อุ้ยอยากถอดด้วยอยากถอดด้วย
ต้องคนนี้ดีกว่า พรุ่งนี้คง เอโยฟร็อกซี่ขอเสียง user หน่อยนะ
หรือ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  มีไหมมีไหม
เรามา
เธอเข้ามาทำให้ฉันช้ำจะดำช้ำช้ำจะดำช้ำช้ำจะดำช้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 ำจะดำช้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 ำ ไปอีกแล้ว หัวใจจะมา เว้ยหัวใจจะมาเว้ย เพราะคนอย่างเธอน่ารักจัง ขอเสียงให้ไรแค่ไหนเลย
แล้วไหนมีใครมาหาซีกับนุนิวบ้างไหมคะ เมื่อกี้จริงๆข่าว spoil ว่ามีแอบถ่ายคอนเทนต์กับน้องนุนิวไปแล้วด้วย
อุ้ย
รอดูกันนะครับผม อ้าวครบแล้วปะ แล้วไหนมีใครมาเชียร์ ATLAS บ้างเนี่ย
ค่อยชื่นใจ
ATLAS เอ้ย ATLAS เอ้ย จบคอนเนี้ยเตรียมตัวดูลิขสิทธิ์ได้เลยแต่ละเพลงแต่ละแก
ไม่โดน
เขารักเราเขารักเราเขารัก
อ๋อรักกันรัก
รักกัน
ไม่ก็เอาเป็นว่าคือได้ยินเสียงกรี๊ดเมื่อกี้เนี่ยชื่นใจผมขอแค่อย่างเดียวนะทุกคนหลังจบคอนนี้ไปนะหวังว่า ATLAS เนี่ยคงจะไม่เป็นชั้นคนเก่าที่ไม่มีความหมายต่อไป ฉันคนเก่า Let me try again.